เอ๊ะทำไมรู้สึกช่วงนี้ทำไมไม่มีคนดูมาดูเลยอ่ะ ก็อย่าลืมนะครับผมแนะนำว่ากดยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้คลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมก็จะได้ดูคลิปเยอะๆด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอแจ้งดีกว่านะครับผมเวลาลงคลิปทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4:30 นหรือ 5 โมงเย็นด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับผมในเวลา 8:30 นหรือ 9 โมงก็ได้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมลงคลิปทุกวันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วก็ส่วนคลิป stream ส่วน live stream ก็อันเนี้ยลงคลิปประมาณวันอังคารวันพฤหัสหรือและก็วันเสาร์ด้วยนะครับผม ในเวลา 1 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิด ไม่ได้ดูหรือพลาด stream อะไรก็สามารถย้อนหลัง live stream ได้นะห้ามพลาดเลยครับสำหรับ stream นี้ นี่แล้วก็ เพราะว่าถ้ามี live stream พิเศษก็ถือว่าเดี๋ยวผมจะ stream อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อะไรครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับอยู่กับช่อง ArmNawaphat TH อาร์มครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox กับ map Pet Simulator X ครับผม <laughs> อันนี้ไม่ต้องตกใจนะอันเนี้ยเราเอารหัสรอมาเล่นเพราะว่าคืออันเนี้ยเพราะว่าถ้าจะไม่ผิดคืออันเนี้ยก็หลังจากที่ผมจบ live stream ปุ๊บอันนี้ใช่ไหมอันเนี้ยก็สงสัยอีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยไอ้พวก Fiesta Maze คือไอเนี้ยน่าจะเป็นพวกมินิเกมนะตอนแรกจำได้คือนะอันเนี้ยก็น่าจะเป็นพวกไอ้ปืนใหญ่ไอ้ที่เป็นโลกใหม่อะแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะ ก็น่าจะเป็นปืนใหญ่ในของมินิเกมน่าจะต่อจาก Cinco de mayo เนาะ ที่เป็นเขาวงกตนะแล้วก็ลืมไปว่าไอ้ป้ายพวกนี้มันคูณ50 health chance ไปแล้ว แต่ว่ารอบก่อนคืออันนี้คูณ25ใช่ไหมอันนี้คูณ50คูณเยอะไปไหนเนี่ย ซึ่งในตอนหลังอัปเดตคืออันเนี้ยเพราะว่ามันมีพวกอันนี้ไอ้พวก Exclusive Pet Jelly 10 Pet Jelly Egg นั่นเองซึ่งก็น่าจะเป็นอันนี้แหละซึ่งมันจะมีตัวพวกไอ้ Exclusive Jelly Egg ด้วยนะซึ่งจะเป็นไออันนี้ตัว Jelly Corgi Jelly Panda แล้วก็ตัวหมูด้วยนะ2ตัวนี้3ตัวนี้คืออันนี้มันไม่มี buff อันเนี้ยแล้วก็มี buff เจลลี่อีกมากมายด้วยแล้วก็ buff Best Friend เช่นกันเนาะ2ตัวเนี้ย buff ก็เหมือนกันเนาะ ถ้าใครไม่ดูใน stream ไอ้ล่าสุดที่เราก็ไปดูกันได้นะแล้วก็ตัวไททานิกก็เหมือนกันเนาะเพราะว่าไอ้เจลลี่มันก็ใกล้เคียงเหมือนกันเพราะว่ามันมีอีก buff หนึ่งเนาะ ตัวไททานิกก็มีอีก buff หนึ่ง คือถ้าใครอยากสุ่มไออันเนี้ยก็ ต้องใช้ Robux ซื้อนะ แนะนำนะแนะนำนะ อยากจะ ได้ไม่ต้อง แต่ว่าของพี่โบ๊ทก็มี Robux เยอะนะ น่าจะสุ่มอันนี้ได้นะ10สุ่ม10รอบโอเคเพื่อได้อันนี้ ก็ตอนนี้ถือว่าพอแล้วซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปแล้วก็ของผมด้วยนะครับถ้าของแล้วก็มาต่อกันเลยนะโอเคไม่รอแล้วตอนนี้ปืนใหญ่ได้เปิดมาแล้วThe Fiesta Maze ได้เปิดใช้ในเมืองแล้วโอเคมา อันนี้ต้องกดอะไรบ้างอ่ะ อ้าวเดี๋ยว ก่อน เดี๋ยวโอเคมึงไปทีละคนเลยเหรอ ไปทีละคนโอเคเดี๋ยวผมไปก่อนเลยมาไปเลย โอเคมาไปเลย เพราะว่าถ้าจะไม่ผิดคือมินิเกมคืออันนี้ต้อง ไปเขาวงกตก่อนต้องมีแต่ละฐานด้วยนะ มันจะมีกล่องด้วยนะ ให้ไปกันแต่ว่าถ้าเจอทางตันก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าไปแค่เฉพาะไออันเนี้ย ไออันนี้เส้นชัยใช่ไหม นี่เลยเส้นชัย นี่เลยอันนี้ต้องใช้เพชรจริงด้วย โอ้ my god เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเป็น เดี๋ยวนะ เพิ่งเห็นสังเกตเมื่อกี้มันเป็น Clover Unicorn ไม่ใช่หรอ ถามจริง งงวะเอ้ยลืมไปว่ามันมีตัว ไอ้อะไรนะตัว mythical Sombrero ไอตัวเนี้ยที่เป็นตัว mythical มีเหมือนกันนะ เอ้ยอย่างน้อยก็มีอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิด Legendary ต้องใช้ไปซื้อจริงดิ ว่าอยู่ แต่จริงๆอ่ะอันนี้เราเปิดแค่ฟองเดียวนะเพราะว่าเราไม่ได้เปิดฝั่งฟองไว้ เอ้ยได้แล้วพีนาต้ามังกี้ ตัว Legendary เหรอ แปลกนะ ตอนแรกจะเป็นตัวฮิวพีนาตาแคทไม่ใช่อ่ะมันเป็นตัว Clover Unicorn อ่ะ เพจซ่าลืมเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยตอนแรกจะมีพวกตัว ฮิว เพชร ฮิวอะไรนะฮิวอะไรนะพีนาต้าแคทอ่ะทำไมต้องมีพวกตัว Clover Unicorn มาตัวในเกมด้วยนะมันหมดไอ SG Patrick Event ไม่ใช่เหรอ ตัว S ตัวอีเวนต์อื่นไม่ใช่ทุกสิ่ง ไม่ก็เฮ้ยคือแปลว่ามันสามารถกลับไออันนี้ในสปอร์โวได้นะ แต่ว่ายังมีอีกทางนะ ต้องไปอีกทางนึงก่อนโอเคต้องไปอีกทางนึงนะ ว่าแล้ว <laughs> ไม่มี มีคนตีไปแล้วแต่ว่ามันเก็บไปแล้วแต่ว่ามันมีคนตีกล่องไปแล้ว คือสรุปมันต้องใช้เพชรสุ่มอ่ะ ถ้าใครจำได้นะอันเนี้ยน้องเขาให้เพชรไอ้ที่เป็นรหัสน้อง แล้วก็มีตัวฮิวเฮลล็อกด้วยที่เป็นโกลเด้น อยู่ในตัวแล้ว มันต้องมีสุ่มตู้อย่างนี้ใช่ไหม มาสุ่มตู้อันนี้ <laughs> โกลเด้นพินาตะด็อกโอเค น่าจะเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนะ ดีครับพี่สวัสดีครับ มาตอนไหน เพราะว่าอย่าลืมมาสุ่มด้วยนะ แต่ว่าพิสต้าเองอ่ะมันต้องใช้เพชรสุ่ม <laughs> อีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วมันใช้เพชรสุ่ม ไอ้นี่ใช้เพชรสุ่มอีกแล้ว ไอเนี้ยคือผมแทบไม่โอเคสิ่งนี้เลย แต่ว่าแนะนำไปสุ่มตู้ไอ้พวกไข่แบบปกติดีกว่าเนาะ เพราะว่าไข่แบบทองมันต้องใช้แบบหมื่นเพชรอ่ะ ส่วนนี้มันต้องใช้แบบพัน อันนี้ <laughs> เหมือน April Fool Day เฮ้ย ได้ mythical แล้ว ซอมเบโรอ๋อลืมไปเรา ลืม ไม่ได้เปิดเสียง <laughs> คง เอ้า เราก็จะปรับ <laughs> เฮ้ย น้องเขาได้ตัว rainbow อะ ซอมเบโร โอ้แต่เป็นตัว mythical ด้วยอะ ทำไปเล่นไปอะ เนี่ย ที่เราสุ่มไปอะอันเนี้ย เนี่ยมันต้องใช้เพชรสุ่มนะ ใครมีเพชรเยอะๆก็อย่าลืมไปสุ่มไอ้อันนี้ด้วยนะ เอ้ย ได้อีกแล้วอ่ะ Golden Sombrero แต่ว่าจริงๆอ่ะ ไอ้ไข่แบบ Golden Mastery อ่ะยังไม่ได้ลองทำนะ เพราะว่า Golden F Mastery อ่ะเวล45เอง แต่ว่า ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเป็นตัวคอกี้ด้วยนะ อันนี้เพิ่งสังเกต โอเค พอข้อนี้ดีกว่า โอเค และไม่ใช่แค่อันเนี้ย มีกล่องอันนี้ด้วย เพราะว่าซึ่งอันนี้ผมเคยดูไปแล้ว เพราะว่ามันมีคนแอบตีไปแล้วอ่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะลืมไปว่าน้อง FC อ่ะมันใช้เปิดไข่แบบไปด้วยอ่ะ ของน้องวีก็มี ของน้องวีก็มีเปิดไข่แบบไปอ่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะ อันเนี้ย เพราะว่าน้องวีอ่ะมันมีที่เปิดไข่แบบไปแล้ว เพราะว่ามันไม่เห็น game pass อ่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ใครมีพวกที่เปิดไข่แบบไปบ้างก็ถือว่าโอเคอยู่เลย แต่รหัสหลักคืออันเนี้ยเปิดไข่3ใบคืออันนี้ได้เลย แต่เปิดไข่1ใบคือมันเปิดแค่ช้ากว่าเดิมเลย ถือว่าอัปเดตดีไหมสำหรับผม เพราะว่า บางครั้ง เพราะว่ามันแย่กว่าเดิมอ่ะ restarting เฉย อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว เขาซ่อม ในเขาวงกต <laughs> What อ๋อ รู้แล้วมันได้เพชรเยอะ โอเค เฮ้ย อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้ม เพราะว่าไอ้เขาวงกตเนี้ย มันต้องตีกล่องเฉพาะนะ โอเค เขาซ่อมไปแล้ว คือแปลว่าอันเนี้ย ไอ้พวกกล่องเขาวงกตอ่ะ อันนี้ฟาร์มเพชรได้นะ อันนี้ นะอัน เพราะว่าอัน ลืมไปว่าทำไมอัปเดตมันดีเพราะว่า มันได้เพชรเยอะ สงสัยว่าเราต้องเอารหัส กลับมาฟาร์มแล้วเฮ้ยดีเฮ้ยดีเกิน ดีทุกอย่างเลยอ่ะอันเนี้ยแต่ลืมไปว่าไอเพสกีต้ามันน่าจะหมดประมาณ ประมาณ1 ชั่วโมงนะเหมือนพวกไออะไรนะไอที่เป็นพินาต้าใจแอนอ่ะอันนี้จำได้เลย ตีหมดแล้ว <laughs> ตีหมดยกก่อนโอเคเคลียร์ทั้งหมดแล้ว โอ้ย my god โอเคได้ฟาร์มแล้วลืมไปว่าไอ้กล่องเนี้ยมันเป็นฟาร์มเพชรนี่นะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันคุ้น แต่ว่าเฮ้ยถือว่าดีนะมันได้อะเพราะว่าถ้ามันดีขึ้นกว่านี้ถือว่าเฮ้ยยกนิ้วให้เลย เฮ้ยจะได้ฟาร์มเพชร อย่างยันสัตใจโอเค ถ้านั้นเดี๋ยวปิด stream เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมเพราะว่าเปลี่ยนใจแล้วอ่ะอัปเดตคือว่าโอเคพอได้นะ อันนี้ผมเปลี่ยนใจแล้ว <laughs> โอเคใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆก็ไลฟ์ stream ของผมด้วยครับส่วน stream ก็ลงคลิปทุกวันก็ผมย้ายใน intro ไปแล้วนะครับผมก็ไปดูใน intro ได้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย